สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้อยู่ที่ Autobahn Thailand ครับ ของเข้าเยอะมากครับ ดูจากข้างหลังผมนี่ วันนี้อยู่ผมคนเดิมครับกองโต้ Autobahn ครับ วันนี้จะมา unbox สิ่งที่เรารอคอยมาเนิ่นนานครับ iPE Exhaust ครับของ Porsche 992.1 ครับ บอกว่าชุดนี้นี่ชุดเต็มแบบลั่นๆครับ มีอะไรบ้างในกล่องผมพามาชมครับ ผมขอเปิดกันเลยครับที่เป็นตัว header ของตัว 992.1 โดยรุ่นนี้นะครับที่เป็น header ออก 3 สูบแบบนี้เพราะว่า Porsche เนี่ยเป็นสูบนอนเป็นเอกลักษณ์ของทาง Porsche เลยเลยทำให้มันออก3สูบแบบนี้เป็น 2 ข้างรวมเป็น 6 สูบ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย แล้วก็ตรงนี้ครับมีเพจปักหล่อๆเลยครับ 992 Carrera แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์ความพิเศษครับของเจ้ากล่องนี้เนี่ยยังมีอีกหนึ่งชิ้นครับ นี่ครับคือเจ้า Catback System ครับของตัว 992.1 คันนี้ บอกเลยว่าตัวนี้นี่น้ำหนักเบามากเพราะเป็นไทเทเนียมครับ ติดตั้งไปแล้วเนี่ยรับรองว่าเบากว่าเดิมประมาณ8โล4เลยกับเจ้าตัวนี้ แล้วก็งานเชื่อมต่างๆครับเชื่อมมาดีมากสไตล์ iPE เลย แล้วก็มีเพจครับเป็นไทเทเนียม iPE 992 Carrera แล้วก็ตอก number ไว้ ก็คือเป็น signature ของทาง iPE เขาด้วยครับอันนี้ แล้วก็อีกหนึ่งความสำคัญครับของเจ้า iPE Catback ตัวนี้นี่เมื่อติดตั้งกับ Porsche 992.1 เนี่ยสามารถใช้วาล์วไฟฟ้าได้ คือเป็นวาล์วเดิมของตัวรถครับ บอกเลยว่านี่ตัวนี้นี่ใช้งานง่ายสุดๆครับ มีปุ่มที่คอนโซลกลางเงียบได้ลั่นได้ตามสั่งครับเป็นวาล์วไฟฟ้า แล้วก็ลูกค้าท่านไหนครับที่อยากได้แบบนี้ครับ iPE ของ Porsche Carrera หรือรุ่นไหนก็ตามครับทักเข้ามาได้เลยครับที่ไลน์แอดช่องทางเดิมครับ @Autobahn ครับและผลงานของเราครับ Facebook Instagram TikTok YouTube ครับ Autobahn เว้นวรรค Thailand ครับวันนี้ครับขอตัวลาไปก่อนครับ ต้องมาบอกลูกค้าครับว่าของพวกนี้มาถึงแล้ว แล้วเดี๋ยวรอชมกันเลยครับว่าติดตั้งแล้วจะลั่นแค่ไหนกับตัว 992.1 สวัสดีครับ